ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าได้เห็นท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะท้องฟ้าเดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปหมดสิ้นแล้วและทะเลก็ไม่มีอีกแล้ว ข้าพเจ้าได้เห็นวิสุทธินครคือนครเยรูซาเล็มใหม่ซึ่งลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า นครนี้ได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วเหมือนดั่งเจ้าสาวแต่งตัวไว้สำหรับสามี นิมิตของสาวกยอห์นนั้น ก็ได้เห็นท้องฟ้าใหม่ในอนาคตพระเจ้าจะ ทรงทำลายโลกนี้ไปด้วยภัยธรรมชาติ หรือด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์โลกนี้จะไม่มีอีกต่อไปแล้วเป็นโลกแห่งความบาป ซึ่งมนุษย์ทุกข์ทรมานอยู่ เป็นโลกที่ไม่ใช่บริสุทธิ์ เพราะว่ามนุษย์คู่แรก กินผลไม้บาป ซึ่งถูกซาตานปลอมเป็นงูล่อลวงถูกทูตสวรรค์ที่กบฏต่อพระเจ้า ล่อลวง กินผลไม้บาปทำให้โลกนี้มีแต่ความบาปแล้วก็ต้องตายด้วย พระเยซูจึงต้อง ลงมาไถ่บาปที่กางเขน เพื่อให้มนุษย์คืนดีกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ท้องฟ้าเก่าโลกเก่านั้นก็หมดไป แผ่นดินโลกใหม่ก็มาตั้งแทนโลกเก่าคือวิสุทธินคร โลกใหม่ชื่อว่าวิสุทธินคร เป็นนครที่บริสุทธิ์หรือว่าเยรูซาเล็มใหม่ ลอยลงมาจากสวรรค์มาจากพระเจ้า นครนี้จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้ว บ้าน เป็นทองคำถนนเป็นทองคำขาวสวยงามมากมีน้ำทิพย์ มี เสื้อผ้า สีขาวซึ่งเหมือนดั่งทูตสวรรค์ซึ่งไม่ต้องซักและไม่มีความทุกข์อีกต่อไปแต่มีความสุขนิรันดร์โลกใหม่มาแทนที่โลกเก่าโลกเก่าจะหายไปหมดไม่มีโลกแบบนี้อีกต่อไป ตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ววิสุทธินครมารอแล้วลอยลงมาแทนที่โลกใบนี้ เตรียมพร้อมแล้ว ซึ่งนครนั้นก็เหมือนดั่งเจ้าสาวแต่งตัวพร้อม ไว้สำหรับสามี พระคัมภีร์เปรียบเราเหมือนดั่งเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์พระคริสต์เป็นเหมือนอย่างสามีของเราเราเป็นเจ้าสาวเป็นผู้ที่พระคริสต์นั้นจะทรงชำระให้บริสุทธิ์ ไม่ให้มีความบาปเพราะว่าต้องรับไปในอนาคตตอนนี้พระเจ้ากำลังเร่งมากให้บริสุทธิ์ เร่ง ผู้ที่เชื่อทั่วโลกให้บริสุทธิ์เร็วๆ เพื่อพระองค์จะรับไปหรือเพื่อที่จะล้างโลกใบนี้ให้เร็วขึ้นพญามารก็รู้และทำงานอย่างหนักเพื่อทำลายมนุษย์ในโลกนี้ทำลายคนชั่วทำลายโลกบาปทุกอย่าง แต่พระเจ้าก็ทรงเลือกคนของพระองค์ไว้ให้รอดด้วยพระคุณความรักความเมตตาและชัยชนะจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ช่วยเหลือ